คุณคนนี้เขาเดินเข้ามาในรายการ Shark Tank โดยขอเงินลงทุน สิบห้า ล้านบาทแลกกับหุ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นการ offer ที่โหดที่สุดตั้งแต่มีรายการ Shark Tank จัสตินหวังมาพร้อมกับสินค้าตัวนี้ล้างเป็นขวดน้ำที่สามารถล้างตัวเองได้ ทั้งล้างตัวขวดกับฆ่าแบคทีเรียในน้ำเพียงแค่กดปุ่มแบบนี้ก็จะเป็นการเปิดแสง ยู วี แล้วแสงจะสะท้อนไปมาในขวด ซึ่งคนที่ออกแบบขวดนี้ก็คือผู้ร่วมก่อตั้งของจัสตินที่จบด็อกเตอร์มาทางด้านฟิสิกส์รอแค่ หนึ่ง นาทีแล้วดื่มน้ำสะอาดได้เลย ไม่ต้องไปเปลืองขวดพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้ง โดยในปี สองพันสิบเก้า ปีเดียวสามารถทำยอดขายไปได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท โดย Shark มาร์คขอถอนตัวออกไปก่อน ให้เหตุผลว่าธุรกิจนี้มันคือสตาร์ทอัพปล่อยให้ วี ซี ลงทุนไป ส่วนรายการ Shark Tank มันเหมาะกับการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี มากกว่า
So for those reasons, I'm out.
แต่ถึงอย่างนั้นคุณสองคนนี้เขาก็ดูสนใจ สุดท้ายลอรี่กับเควิน ร่วมกันลงทุนเป็นเงิน สามสิบ ล้านบาท โดยแลกกับหุ้นเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์มูลค่าบริษัท เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท เป็นหนึ่งใน offer ที่แพงที่สุดในรายการ